单身 单身 โสด โสด 男朋友 男朋友 แฟน แฟน วงเล็บ แฟนผู้ชาย 女朋友 女朋友 แฟน แฟน แฟนผู้หญิง 对象 对象 คนคุย คนคุย 小三 小三 กิ๊ก กิ๊ก มือที่สาม มือที่สาม 女同性恋 女同性恋 เลสเบี้ยน เลสเบี้ยน 汤姆 汤姆 ทอม ทอม 人妖 人妖 สาวประเภทสอง สาวประเภทสอง 朋友 朋友 เพื่อน เพื่อน。